ครับพี่น้องสวัสดีครับลุงตั้งมาใส่เนี่ย
ครับแม่ซื้อน้ำแข็งมาเลยครับ
ใส่น้ำแข็งน้ำส้มพร้อมเนาะ
แม่น
ครับ
คนผู้คนพาบอกไปให้นะครับ
ไม่ได้ย่างเลย อ่ะ
โอ้ครับพี่น้องพ่อเด่นก็มาฮอดบ้านดงสารแล้วเนาะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เด็ดย่างเลยธรรมชาติเด็ด
เอ่อ มี FC เพิ่นมาเล่นนำคุณแม่เนาะ
มันเหนียวนะ
เพิ่นมาซื้อ
เอา
ซื้อปลาแห้งติ
แกงให้หลายให้ยายแกง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
แกงจะแค่
เออ มาแตะวันใดครับเนี่ย
ว่านอน
อ๋อ
โอ้ตะวันนอนเนาะมาซื้อปลาแห้งนำคุณแม่บ่
ค่ะ
โอ้ เพิ่นได้ปลาแห้งเนาะแต่ได้ซ้ำนี่เห็นบ่มีซ้ำนี่บ่คือเอา
ค่ะเอาซ้ำนี่ค่ะ
เพื่อนเอาซ้ำห้าว่ายาย
โอ้ต้องเอาซ้ำนี่เนาะ
เราไปต้อนยาย
โอ้ FC คุณแม่เพิ่นนั่นตากปลาแห้งไว้หลายว่าซั่น
ตากไว้หลาย อันตากก็มีอันย่างก็มีนะแล้วแต่เพิ่นมัก
อืม เพิ่นมาเอาฮอดเรือนเลยตัวนี้
แม่นเพิ่นก็สั่งเอาไปตาหนึ่งแล้วตั้งแต่หุ่น
อืม
ไว้ท่าพวกเพิ่นมาจากกรุงเทพ
เออ อืม พอดีพอเดินมาฮอดพอดีพอเห็นเพิ่นมา
มีย่างสองคืนน่ะ
เออ
สองไปเอาสองมื้อซะเนาะ
อืม
เออ
เฮ็ดสองคืน
แสดงว่าเพิ่งเพิ่งย่างได้บ่กี่มื้อเด้นี่เนาะ
ย่างเมื่อคืนนี้อันนี้ค่ะเพราะว่า
อ๋ออันมื้อคืน
อืม
นั้นเบิดไปแล้ว อันอันที่ตะเก่าๆอยู่นี่
ค่ะ ไป
ที่บ้านนั้นดอกไม้เพิ่นมาเอาไปต้อนพี่น้อง
แสดงว่าใหม่ๆอยู่
ใหม่ๆแล้วเมื่อวานนี้กับเมื่อคืนนี่แหละ
อืม อ่า ครับพอดีเพิ่นก็ มาซื้อนำนะ
อ่า
ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
จังซั่นล่ะค่ะ
อ่า
ที่
กลับละค่ะ
ค่ะ
เอามาแตะโดนบ่คือกลับไวแท้
โชคดีค่ะเด้อ
อันมากับหลานเพราะว่ามายามอาจารย์เพิ่นน่ะค่ะก็เลยเลยมา
โอ้
ทางมันด้วยกันโอ้ทางทางของหลวงเนาะ
โอ้
ค่ะ
ทางของหลวง
ครับครับ
ครับเด้อค่ะ
ทำวัดอันนี้นะเคย
ครับครับ
อืม
ไป
น่ารักเนาะอยู่กันมีความสุข
ครับครับ เดินทางปลอดภัย
ฮะ
ค่ะสาธุ
ครับเดินทางปลอดภัย
ค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆ
อ่าไปแกงที่เก่า
ซื้อน้ำแข็งอยู่แต่กายแวดหรูประเด็นคักๆสนอก
แกงดีๆนะ ไม่ได้หล่นหรอก
นะครับก็เลยฝ่ากมานะครับผม
อ่า
ไปไหม
มันคือใส่เสื้อนวมยายหนาวบ่
สิไปหาเบิ่งหน่อไม้
อ่า
ไปเอาน้ำไปส่งเขา
เออ
เขาโทรสั่ง
หน่อไม้อยู่ไส
ไปเบิ่งหัวบอนหัวก็ลมก็อยู่บ่อนบางลายเห็นเห็ดปวกอะไร
มันปลูกจั่งใดฮึ
หัวก็ล้มเลย ไปทางมันฝ่ายพู้นเลย เลี้ยวไปพู้นเลยบ่อนเห็ดเห็ดปวกอยู่ในถ้ำหนนะเขายิงไปเก็บหนนะ
โอ้พุ่นไกลๆพุ่นน่ะ
อืม
อ๋อสิไปอยู่นี่บ่
เออ มันโทรให้เอาไปส่งมันจะเอาไปส่งเขา
อ้าว โอ้ ไป
มันข้าเอาน้ำเข้านา
อืม
ลูกพี่วันนั้นน่ะลูกพี่รักกันนี่
อืม เพิ่นเฮ็ดนาปังเนาะอยู่นี่เนาะ
อืมไม่ได้นับตัง
นี่ก็ค่ำแล้ว จักโมงแล้วบ่นี่
สามโมง
อืม
สี่โมงน่ะ
สามโมงสี่โมง
สี่โมง ปวดหัวเจ็บแต่น้ำตาปวดหัวละนอนละ
เอ้าสิไปเอาหน่อไม้ได้โดนอยู่บ่ซั่น
บ่โดนดอก บอกให้เขาฮับไว้ให้นำ
อืม อืม
มันถ้ามันมีแหนงเนี่ย
อืม
อยากเรียน